เปิดตัวคู่จิ้นหนิงปณิตา ผู้หญิงที่คอยเคียงข้างทุกช่วงเวลาค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ที่คนบันเทิงหลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับคู่นักแสดง ผู้จัดละครอย่างหนิงปณิตาและนักแสดงสาวตองภัครมัย เพราะว่าคบกันมานานหลายสิบปีแถมยังอยู่เคียงข้างกันทุกโมเมนต์ค่ะ ล่าสุดเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบหก ปีของตอง หนิงก็ไม่รอช้าที่จะออกมาโพสต์อวยพรวันเกิด พร้อมแบบเรียกน่ารักน่ารักด้วยว่าคู่จิ้น เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ ซึ่งตองเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าขอบคุณ เพิ่งรู้เลยค่ะว่าสองสาวนั้นมีฉายาจากเพื่อนๆว่าคู่จิ้นกันอีกด้วย เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ขออวยพรให้เป็นปีที่ดีของตองด้วยค่ะ แม้ปีนี้จะอายุ สี่สิบหก แล้วแต่ก็ยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนจนหลายคนต้องเข้ามาถามเคล็ดลับอยู่บ่อยๆ แต่จะว่าไปแล้วแก๊งนี้ก็ดูสวยเป๊ะสวนทางกับอายุจริงๆทุกคนเลยล่ะค่ะ